นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเช้าวันเสาร์นะครับอยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬากับผมภาคยศภาคเรืองไพศาลครับเราเปิดฉากกันที่ฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้ปรากฏว่าถล่มไปขาดลอยกับบางกอกกล๊าสเปิดฉากในบ้านนะครับเอาชนะศรีสะเกษไปขาดลอย 6-0 เป็นการเก็บ 3 แต้มแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จครับ การเจอกันในวันศุกร์นะครับของนัดที่ 3 ของฤดูกาลบางกอกกล๊าส FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษ FC
แรบิดนะครับบางกอกกล๊าส FC เปิดเกมก่อน ได้แล้วหนึ่งจังหวะ นวัดแต่งกดเป็นแอเรียลครับ
ก่อนเกมนั้นทั้งคู่นั้นยังคงไม่เคยชนะใครครับ BG เสมอ 1 แพ้
โพสตาม follow มากดด้วยซ้ายไป
1 ส่วนศรีสะเกษนั้นแพ้รวดมา
แรกมาแล้วนะครับ ดูนะครับได้เท้า
2 นัด และเกมนี้ก็เป็นกระต่ายแก้วที่อัดอั้นครับหลังจากยิงประตูไม่ได้มา 2 นัดก็เปิดฉากถล่มใส่ทีมเยือนเอาชนะไปขาดลอย
โพส ขวาและไม่เหลือครับโตติมาที่สนามพรมนะครับ 2 นะครับเสาไกลไม่มีใคร ส่งเองเลยเรียบร้อยครับ 3-0
6-0 ครับได้ประตูจากยัสมานีคัมโปสนาที
ไปแล้วตีไปแล้วแต่งขวา
30 ดานิเอลกาเซียโตตินาที
จิ้มลูกนี้
45 และ
เรียบร้อยครับ
88 อาเรียลโรดิเกวสนาที
4-0 ครับประตูที่2
66 และ 69 และปิดท้ายจากพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ยิงไกลนาที
เรียบร้อยครับโอ้โห
71 ครับเก็บ 3แต้มแรกได้
คุณแบนของเราลูกนี้
ตอนนี้มี 4 คะแนนขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ชั่วคราวเพราะว่าลงแข่งมากกว่าทีมอื่นอยู่
ตั้งใจหรือตั้งใจไม่ทราบครับแต่เป็น ถึง สกอร์เลย แอเรียลว้าวครับลูกนี้ไปตรงนี้
1 นัด ส่วนทีมเยือนศรีสะเกษครับแพ้รวด 3 นัดอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเหมือนเดิมครับ
มีโตตีเรียบร้อยครับ 6-0 โหลเข้าไปเลย